นี่วันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้เป็นวันหยุดชดเชย อีกหนึ่งวัน เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ พวกเราก็เลยได้มีโอกาสได้มาวัดทำบุญ แล้วก็ได้มี โอกาสปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ในภาคเช้านี้ก็ญาติโยมมานั่งสมาธิบนศาลากัน จำนวนหลายท่าน แล้วก็รู้สึกว่ามีความตั้งใจกันดี มีความเงียบสงบกันดี ก็ขออนุโมทนาที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ การที่บุคคลสนใจพระพุทธศาสนานั้น อาตมาภาพ ก็วิเคราะห์ได้ประมาณ2แนวทาง แนวทางที่1ก็คือ มาด้วยเหตุของความ ทุกข์ แล้วก็แนวทางที่2ก็คือ มาด้วยเหตุของความสุข มาด้วยเหตุของความทุกข์ก็คือมีความ ทุกข์มีความไม่สบายใจ แล้วเราก็ค่อยมาประพฤติปฏิบัติ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ เพราะว่าในทางพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ทุกข์เนี่ยเป็นสาเหตุที่เราจะหาวิธีการ ที่จะดับทุกข์ เมื่อเช้านี้นั่งอ่านหนังสือ คำสอนของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จสังฆราช องค์ที่ 19 ท่านพูดถึงเรื่อง พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน คือคนในสมัยนี้เนี่ย มักจะต้องถามก่อนว่า พระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงไหม เป็นบุคคลที่ อุบัติขึ้นมาในโลกนี้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเกิดพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีตัวตนจริงบางทีก็ไม่อยากจะศึกษาปฏิบัติ หรือแม้แต่มีความเคลือบแคลงสงสัยในเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งในพุทธประวัติ ก็แทบจะปฏิเสธ พระธรรมของท่านหรือว่าปฏิเสธแนวทางการประพฤติปฏิบัติ ก็เลยพิจารณาว่าเขาก็คงจะ คิดว่าเหตุต้นก็คือต้อง พิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มีจริง จึงปฏิบัติ แต่ว่า ในทางความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนเราจะสนใจในการปฏิบัติธรรมเนี่ย เหตุมันมาจากจิตใจของตัวเราเอง ถ้าคนเรามีความ ไม่สบายใจหรือมีความทุกข์ใจเป็นเบื้องต้นก่อนนะ เราก็จะขวนขวายหาวิธีการประพฤติปฏิบัติ เรียกได้ว่าเราโฟกัสในจุดที่เรียกว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือ เหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับทุกข์ อะไรคือข้อปฏิบัติให้ถึง ทางดับทุกข์ เราจะไม่สนใจหรอกว่าพระพุทธเจ้าจะอายุเท่าไรจะชื่ออะไรจะเกิดที่เมืองไหน มีพ่อชื่ออะไรมีแม่ชื่ออะไรเราจะเห็นแค่ว่า วิธีการปฏิบัติ คือสิ่งที่เราขวนขวายที่จะ ทำที่จะประพฤติที่จะทำให้เกิดให้มี แต่ก็อีก วิธีหนึ่งก็คือเข้าวัดเพราะ สุข สุขก็เลยเข้าวัดหรือเข้าวัดเพราะสุข แต่มันก็เป็นสุขแบบที่มาอยู่ในวัดมาเจอที่วัด อันนี้อาตมาภาพพูดเพราะว่า เอาตัวเอง เป็นตัวอย่างหรือว่าตัวเองเป็นที่ตั้งที่คิดได้ว่าตอนที่เราเข้าวัดแรกๆเราไม่ได้เข้าวัดเพราะเราทุกข์นะ เราก็เหมือนเด็กน้อยที่นั่งอยู่ที่ศาลานี่แหละ คุณพ่อคุณแม่ก็พาไปวัด แล้วก็ไปไหว้พระแล้วก็ มีขนมกินอร่อยๆมีอาหารเยอะๆแล้วก็ ไปเจอ พระนะไปเจอหลวงปู่หลวงตาท่านก็เมตตา ที่วัดตาขันนี่ หลวงปู่ท่านเมตตามากนะ โดยเฉพาะกับเด็กๆจะเป็นสมัยที่บวชสามเณรหรือว่าไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม ท่านก็เมตตามาก ก็รู้สึกว่าไปวัดแล้วมีความสุข แล้วก็เริ่มไต่จากความสุขจากไป กินขนมก็เป็น ความสุขจากการที่ไปกวาดลานวัด กวาดลานวัดแม่ชีสมัยนั้นแม่ชีก็ มาให้กำลังใจมาชมมาอะไรต่างๆ ก็มีความสุขก็เลยคิดว่าการบวชก็คือการทำความดี ดังนั้นเนี่ยพอ เราอายุครบ20เราก็คิดมันก็เป็นความดีที่ใหญ่แล้วก็บวช แล้วพอตอนเรียนมหาวิทยาลัยจบก็คิดว่ามันก็เป็นความดีที่ใหญ่แล้วก็บวช พอมาบวชแล้วเนี่ยก็จึงเห็นว่ามันคนละฝั่งเลยมันคนละฝั่งมันคนละแบบกัน มันตรงกันข้ามกันอย่าง คนละเรื่องเลย จากคิดว่าบวชแล้วสะสมบุญ กวาดลานวัดเป็นบุญไหว้พระสวดมนต์เป็นบุญมีความปีติใจ ทำความดีอะไรเป็นบุญ แล้ววันนี้เราเก็บบุญไปได้เยอะขนาดไหนไปจัดห้องสมุด ก็เป็นบุญกวาดใบไม้ก็เป็นบุญไปอุปถากครูบาอาจารย์ไปนวดครูบาอาจารย์ก็เป็นบุญ พอปฏิบัติพอ สักพักหนึ่งก็ ค่อยตั้งหลักใหม่เพราะว่าธรรมะที่ครูบาอาจารย์สอน มันไม่ใช่เรื่องของบุญ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องเหนือบุญเหนือบาป บุญก็ต้องวางบาปก็ต้องวาง เป็นเรื่อง ที่จะพิจารณา ถึงชีวิตคน แล้วก็ให้เห็นถึงความทุกข์แล้วเราก็จะดับทุกข์ คราวนี้ก็ค่อยๆมาพิจารณาว่าอะไรนะคือความทุกข์ในชีวิต คนทั่วไปอาจจะมองว่าเราไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ทุกข์ แต่มันก็จะมีความทุกข์ที่ซ่อนอยู่โดยเฉพาะความยึดถือในขันธ์ห้าของตัวเรา ยึดถือในความเป็นตัวกูของกูอันนี้ก็เป็นเหตุ ให้ต้องพิจารณาว่าต้องปรับ กระบวนความคิด วิธีความคิดของเรา จากฝั่งที่จะสะสมบุญนะ มาเป็นฝั่งที่จะต้องสะสมสตินะเพื่อไปสู่ความดับทุกข์ หรือว่ารู้ทั่วรู้เท่าทันเหนือบุญเหนือบาป หรือว่ารู้เท่าทันกองสังขารทั้งปวงรู้เท่าทัน ความยึดติดในขันธ์ห้าทั้งปวง เมื่อวานนี้ก็ฟังเทศน์ของท่านพระอาจารย์สุชาตินะ ท่านก็พูดถึงเรื่องนี้นั่นแหละ เรื่องความเป็นอนิจจังมันไม่แน่นอน ความตาย ก็เป็นอนิจจัง ไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ย มันมีเพราะมันมีตัวเรานะ ถ้ามันไม่มีตัวเราเนี่ยไอ้จักรวาลนี้โลกนี้เนี่ย มันก็ไม่มีนะ ยกตัวอย่างเรานอนหลับไป ตัวเราหายไปแล้วไอ้โลกนี้ก็หายไปแล้ว ไอ้สิ่งวัตถุสิ่งของก็ของเงินทองผู้คนอะไรต่างๆมันก็หายไปแล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็หมดแล้ว นะอันนี้คือส่วนหนึ่งบางส่วนบางตอน แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะให้เราต้องไปนอนหลับตลอดเวลาถึง มันจะดับทุกอย่างไปจากจิตใจได้หรือว่าดับความทุกข์ได้ไม่ใช่ การดับความทุกข์นี้มันไม่ใช่ดับด้วย การนอนนะแต่มันต้องดับด้วยสติปัญญาได้รู้เท่าทัน รู้เท่าทันนะต้องเป็นดับด้วย ความตื่นดับด้วยความเป็นผู้รู้ ไม่ใช่ดับไปด้วยความหลงไปด้วยความ โมหะไปด้วยความหลงอันนั้นเป็น ดับแบบหลับหลับไหล อันนั้นแต่ว่าอันนั้นคือท่านอุปมาให้เราเห็น แต่เราจะดับก็ต้องดับด้วยปัญญา ดับด้วยปัญญา ดังนั้นเมื่อบุคคล พิจารณาในชีวิตของคนเราเนี่ย ก็อาจจะเห็นว่าจะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ หรือว่าอาจจะมาวัดโดยวิถีกลางๆนะคนบางคนก็อาจจะมาวัดแบบ เฉยๆไม่ได้ทุกข์อะไร แล้วก็ไม่ได้ว่าคิดว่าการมาวัดมันเป็นความสุขอะไร อันนี้อย่าว่าแต่ โยมมาปฏิบัติธรรมเลย แม้กระทั่งพระเจ้าพระสงฆ์นี่ บวชก็มีหลายแบบบางคนบวชเพราะต้องการออกจากทุกข์ บางคนบวชเพราะต้องการหาสุข แบบบุญกุศล บางคนบวชเพราะ ก็เขาให้บวชก็บวชอย่างนี้ก็มี โบราณท่านจึงบอกว่าบวชตามประเพณี บวชหนีเข้าบวชหนีทหาร บวชผลาญเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อน แต่อย่างไรก็แล้วแต่นั่นแหละแม้ว่าเหตุต้นมันจะเป็นยังไงแต่พอ เราจะเป็นผู้บวชเองหรือผู้ปฏิบัติธรรม เราก็ต้องขวนขวาย เขาเรียกว่าเคี่ยวเข็ญตัวเอง เคี่ยวเข็ญตัวเองให้ปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่เคี่ยวเข็ญตัวเองให้เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์จะมาเคี่ยวเข็ญก็ได้ชั่วคราวนะ บางครั้งบางคราว แต่พอ อยู่แต่เพียงผู้เดียวแล้วไม่มีใครเคี่ยวเข็ญแล้ว เราก็ต้องเคี่ยวเข็ญตัวเอง และจะว่าไปแล้วให้ผู้อื่นเคี่ยวเข็ญบางทีมันก็เกิดโทษ เพราะว่ามันก็อาจจะมีโทสะ ทำไปโดยความโทสะความไม่พอใจ แต่ถ้าเราเคี่ยวเข็ญตัวเอง เหมือนกับเรามีฉันทะให้กับตัวเองนะ พอประพฤติปฏิบัติแล้วนะผลคือความสงบก็จะบังเกิดได้ คราวนี้เมื่อผลความสงบบังเกิดแล้วหรือว่าปัญญาบังเกิด เราจะไม่ต้องถามใคร แล้วเราก็จะไม่ต้องสงสัย เราจะไม่ต้องสงสัยว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนมันเป็นเรื่องที่ เล็กมากนะ พระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงไหมพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนมันเป็นเรื่องที่เล็กเล็กมากเกินกว่าที่จะไป สนใจหรือไปสงสัย ไม่ต้องอะไรการ นั่งสมาธิอย่างนี้นะ ถ้าเรานั่ง เราก็ต้องเพียรพยายาม นั่ง ภาวนา พยายามเดินจงกรมอยู่เจริญสติอยู่ตลอดวัน พอจิตเป็นสมาธิ รวมลงมาแล้ว อย่าว่าแต่ความสงสัยเลยไอ้นิวรณ์อื่นๆมันก็หายไป มันไม่ใช่ ว่ามันมีของไม่ดีอยู่ในจิตใจแล้วมัน หายไปเท่านั้นนะแต่มันก็เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาก็คือความสุขจากสมาธิ ความสุขจากสมาธิแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้มันสุขมากเลย ความสุขจากสมาธิตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่ที่ไหนเมื่อก่อนมัน เราก็อยู่ในโลกนี้แหละแล้วมันมาจากไหนทำไมเราไม่พบไม่เจอมัน ทำไมปล่อยเราไว้ถึงครึ่งชีวิตค่อนชีวิตแล้ว จึงเจอความสุขจากสมาธิ แล้วก็สุขกว่าสมาธิก็คือปัญญาที่เราจะเข้าใจ ที่จะรู้เห็น ตามความเป็นจริงถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่น มันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นไปตามสภาวะสัจธรรม แต่ก่อนที่จะ ได้สุขจาก สมาธิแล้วก็สุขจากปัญญานั้นนะ เราต้องเคี่ยวเข็ญตัวเองก่อน สำคัญเลยคือต้องเคี่ยวเข็ญตัวเอง เคี่ยวเข็ญตัวเองให้ประพฤติปฏิบัติ เคี่ยวเข็ญตัวเองประพฤติปฏิบัติต้องฝึกต้องฝืน บางครั้ง ไม่อยากจะเดินจงกรมบางทีก็ต้อง เดินบางครั้งไม่อยากนั่งสมาธิก็ต้อง นั่งต้องฝืนนั่ง ก็ต้องฝืนแต่ก็คงต้องฝืนพอประมาณ คือถ้าบางทีใช้คำว่าฝืนพอประมาณยังไงหมายความว่า ถ้ามันฟุ้งมากๆมันฟุ้งมากๆอย่างนี้ มันนั่งไม่ได้จะฝืนมากๆไปมันนั่งไม่ได้มันก็จะเครียดไป ก็ต้องผ่อนคลายลุกไปเดินหรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถ ไปเดินให้ผ่อนคลาย อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่า ฝืนพอประมาณ แต่ไม่ใช่ไม่ฝืนเลย ไม่อยากนั่งก็ไม่นั่งเลย ไม่อยากเดินก็ไม่เดินเลย แต่พอเคี่ยวเข็ญตัวเองได้แล้ว ผลมันจะเกิดขึ้น ดังนั้นเวลาอยู่ในสำนัก ครูบาอาจารย์ก็ดีแต่พระจะโยมก็ดี ก็ นึกถึงคำพระพุทธเจ้า ที่ท่านบอกว่าท่านจะต้องขนาบ ต้องทำเราจะทำกับเธออย่าง ขนาบ อุปมาเหมือนกับช่างปั้นหม้อ จะต้อง นวดดินจะต้องทุบหม้อถ้าให้มัน ให้ได้รูปจะไม่กระทำอย่างทนุถนอม นึกถึงเวลาเขาฝึกนักกีฬานะพวกโค้ชต่างๆ ทั้งตะโกนทั้งดุทั้งว่าทั้งอะไรต่างๆทั้งลงโทษ จนนักกีฬาได้ดีนักฟุตบอลอะไรต่างๆได้ดี ไม่มีโค้ชคนไหนพูดดีๆทนุถนอมตามใจ อยากจะนอนขนาดไหนก็ให้นอนอยากจะกินขนาดไหนก็ให้กิน ไม่อยากฝึกก็ไม่ต้องฝึกไม่มีนะ ไม่มี ถ้าเกิดว่า มีแบบนั้นหรือนักกีฬา ชอบโค้ชแบบนั้น ก็คงจะเป็นนักกีฬาที่สอบตก ไม่ได้ถ้วยไม่ได้อะไรกับเขาสักอย่างหนึ่ง ดังนั้น ถ้านักกีฬาที่เขาคิดแล้วว่าเขา อยากจะได้แชมป์ ก็เหมือนกับคนอยากจะมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม เขาก็จะพร้อมที่จะถูกเคี่ยวเข็ญ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้นว่าไม่มีโค้ช เคี่ยวเข็ญ เขาก็จะเคี่ยวเข็ญตัวเองได้ ไม่ใช่ถูกโค้ชเคี่ยวเข็ญแล้วก็ทำไปโดยโทสะนะเห็นมีแต่นักกีฬาถูกโค้ชเคี่ยวเข็ญแล้วก็ยิ่งรักโค้ชนะ พอได้ถ้วยได้แชมป์แล้วก็ไป กระโจน โยนโค้ชขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็รับกัน ทำไมเพราะว่าเขา ได้รับผลจากการถูกเคี่ยวเข็ญมา หรือเขาเคี่ยวเข็ญตัวเอง ถ้าตัวเองเคี่ยวเข็ญตัวเองไม่ได้ จะรอให้คนอื่นเคี่ยวเข็ญ ก็ป่วยการ เสียเวลาเปล่า แล้วก็บางที บางทีก็ไม่ใช่เล่นผิดพลาดคนเดียวบางทีทำให้ผิดพลาดทั้งทีม ด้วย ดังนั้นในวันนี้เรามาวัด มาประพฤติปฏิบัติธรรมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาสาธุการที่พวกเรา ทำคุณงามความดีได้ทำบุญแล้วก็ได้นั่งสมาธิอย่างสงบเลยเช้านี้ วันนี้ตอนเช้านี้ที่วัดก็สงบดีญาติโยมก็นั่งสมาธิก็สงบดี ก็กลับบ้านไปก็เบื้องต้นพรรษานี้ต้องมีศีลห้า แล้วก็ไหว้พระนั่งสมาธิสวดมนต์ มาบางคนก็สมาทานไว้อาตมาก็อนุโมทนา ให้คุณความดีนั้นเพิ่มพูนให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเจริญพร